นะครับ เดี๋ยวมาดูรหัสครับ รหัสอะไรครับ นี่เป็นรถห้างไทยนะครับ ห้างไทยแท้ครับ FC 9J LL ครับ อัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ 3.636 นะครับ นี่ครับถ้ารถห้างไทยมันก็จะติดเพจมาแบบนี้นะครับ เป็นบริษัท HINO มอเตอร์เลยนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่หัวนอก ไม่ใช่รถนอกนะครับ เป็นรถห้างไทยนะครับ เฟืองท้าย 3.636 นะครับ อันนี้ก็เป็นเฟืองเร็วนะครับ เฟืองหลังถนนครับ พูดง่ายๆครับสำหรับรถหลังถนนรถล่องนะครับ สวัสดีครับ อู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูครับคันนี้ครับ175ครับ FC 9J นะครับ ก่อนจะรับชมก็กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คันนี้ก็ได้บรรทุกไม้มาครับ คลัตช์พังครับ กระบะยาวมากครับนะครับ น่าจะ6 เมตรได้นะครับ6 เมตร 6 เมตรกว่านะครับ ว่าผมเทียบจากหลังคาบ้านผมนะครับนะครับ ตอนนี้ผมใส่เต็มนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ6 เมตรครับ แต่มันเลยมาข้างหน้าครับเลยมาข้างหน้าประมาณเมตรครับน่าจะ6-7 เมตรนี่แหละครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างครับ โอ้ครับคันนี้มีของครับ ดูครับ ท่อเลสนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ นี่ครับ มีราง common rail ครับ แล้วก็ปั๊มแรงดันนะครับ พวกเซ็นเซอร์ต่างๆครับสายไฟเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่นะครับ เครื่อง common rail ผมก็โอเคครับเนื้อใช้ได้ครับ นี่ครับ ท่ออินเตอร์เลสครับ อินเตอร์ลูกเบลเลอร์เลยครับนี่ครับ แต่มาดูครับ มาดูฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้นเป็นไงบ้างครับ กระจกก็เป็นโครเมียมครับ แต่ไม่มีกระจกนาซานะครับ ก็ถือว่าแต่งแบบ ไม่รกนะครับ แบบ clean ๆนะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้ครับ ครับท่อดูดก็เป็นสแตนเลสครับนี่ครับ อันนี้ก็ท่อนเป็นท่อนออกจากเทอร์โบนะครับ เข้ามานะครับ นี่ครับอินเตอร์ใหญ่ๆครับ สวยมากครับสวยมากครับ โอ้ครับมี wastegate แยกด้วยครับเนี่ยครับเกจแยกเนี่ยครับมีท่อแซดให้ด้วยครับ อันนี้มีแซดแน่ครับ ทั้งแซดทั้งหอนครับ เดี๋ยวมาดูเทอร์โบครับเทอร์โบของอะไรครับ เทอร์โบ HOSET ครับโอ้โหครับยศสุดยอดครับ เทอร์โบ HOSET ครับ รหัส อะไรครับเนี่ย HX40W ครับ HOSET ครับแท้ไม่แท้ไม่รู้นะครับดูไม่เป็นครับ นะครับ175ตอนนี้น่าจะเลย175แล้วนะครับดูจากสภาพนะครับ มีสายวัดบูทครับนี่ครับ สายวัดบูทครับอันนี้สายลมครับ จะใช้ได้นานไหมครับเนี่ยมันไม่ทนความร้อนนะครับสายแบบนี้นะครับ ถ้าสายเป็นสายซิลิโคนได้ก็ดีนะครับแต่ก็เลือกเอาแพงๆหน่อยนะครับ ถ้าสายซิลิโคนถูกๆมันจะชอบกรอบนะครับ ผมเคยเจอมาแล้วครับใส่กับรถตัวเองครับ ผุครับ ชอบของถูกครับแต่มันผุนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในครับ อันนี้ก็ยกหัวไว้อยู่นะครับ เปลี่ยนคลัตช์นะครับ ภายในครับมี เกียร์วัดบูทครับ สแกนเนอร์ครับเกียร์วัดบูทมีสแกนเนอร์ครับ นี่พร้อมลุยครับนี่พร้อมลุยอย่างเดียวครับ นี่ครับมีปลอกหุ้มพวงมาลัยด้วยครับ นี่มีผู้นะครับเขาเรียกอะไรนะครับเนี่ยผู้หรือมูลี่นะครับนี่ครับ งานพวกรถอินเดียเขาใส่กันนะครับนี่ครับ เท่ครับเท่ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะครับ โอเคครับ นี่ครับส่วนล้อก็จะเป็นแม็กนะครับ นี่ครับล้อแม็กครับ สวยๆครับอย่างหนาครับนี่ครับหนาบึกเลยครับ แต่ยางเล็กไปหน่อยนะครับ แต่เขาอาจจะชอบแบบนี้นะครับสำหรับ เขาเรียก6ล้อแท่นเตี้ยนะครับ นี่ครับ แม็กทั้งหน้าทั้งหลังนะครับทั้ง6ล้อเลยนะครับ นี่ครับ ล้อหลังก็เป็นแม็กนะครับ นี่ครับ ชุบเงาวิ่งเลยครับนี่ครับ สุดยอดครับสุดยอด ตอนนี้ก็ขนไม้มาเต็มลำเลยนะครับ ดูแล้วน่าจะ10 ตันบวกครับเนี่ย กระบะมันใหญ่ครับทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูงนะครับ ดูท่อครับสุดยอดไหมครับท่อ <laughs> กี่เม็ดแล้วครับเนี่ย ยิงสดนะครับไม่มีพักนะครับ นี่ครับ ลงจากเทอร์โบก็ ออกปลายเลยครับนี่ครับ สุดยอดครับ ดูครับ สวยครับสวย แล้วก็มีวาล์วครับวาล์วไล่ลมเร็วนะครับ เนี่ย เวลาเบรกมันก็จะร้องอ้ายอ้อเลยครับเนี่ย สำหรับคนชอบครับชอบใครชอบมันนะครับ นะครับอย่างสวยครับสูงมากครับ ว่าถ้าใส่ข้าวสดเต็มกล่องเลยนะครับ มีวิ่งไม่ออกแน่ครับเนี่ย แต่อาจจะวิ่งได้ครับเพราะว่ารถมันแรงนะครับ นี่ก็จะเป็นโฉมข้างหน้านะครับ นี่ครับสวยครับ ถ้าใส่กระจังหน้า ตัวใหญ่นะครับกระจังหน้าแบบหมดย้ำนะครับสวยกว่านี้อีกครับ เดี๋ยวให้เจ้าของเข้ามาครับเดี๋ยวจะเชียร์นะครับเชียร์ให้ใส่นะครับ นะครับ บางฝุ่นก็ไม่ถือว่าเกะกะนะครับ ไม่เกะกะไม่ขวางทางนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ